เป็นนะครับศาลานะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับ แม่บุญเรือน อันนี้ชุดชุดนี้แบบไหนครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาททุกชุดเลยค่ะ
ความหมายของขนุนกับอันนี้ยังไงครับ
ส้มโอลาบต้นโตค่ะ ขอท่าน
อ๋อ
ขนุนหนุนนำหนุนเงินหนุนทองเข้าบ้านค่ะหน้าที่การงาน
อ๋อ เป็นรูปเหมือนนะครับ ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ สอบถามนะครับ วัตถุมงคลนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เชิญ ด้านหน้าศาลานะครับ อ๋อนี่ศิลาน้ำนะ อันนี้เป็นศิลาน้ำที่พุทธาภิเษกเสร็จใช่ไหมครับป้ายนะครับ ป้ายประมวลภาพนะครับประมวลภาพพิธีอธิษฐานศิลาน้ำนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาอยู่ ที่นะครับ ที่ทางเข้านะครับ ทางเข้าเป็นนะครับ เป็นนะครับศาลานะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับ แม่บุญเรือน ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อนะครับ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะครับ
สามร้อยแปดสิบ
ก็จะมีกล้วยครับ
รับมาสี่ร้อยนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้ชุดชุดนี้แบบไหนครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาททุกชุดเลยค่ะ
ความหมายของขนุนกับอันนี้ยังไงครับ
ส้มโอลาบต้นโตค่ะ ขอท่าน
อ๋อ
ขนุนหนุนนำหนุนเงินหนุนทองเข้าบ้านค่ะหน้าที่การงาน
อ๋อ ลาบก้นโต
ไหว้เสร็จลากลับไปทานได้ค่ะเป็นยานะคะ
อ๋อ
ค่ะส้มโอลาบก้อนโตค่ะ
โอลาบก้อนโต
เชิญค่ะ ชุด เชิญค่ะชุดค่ะ
ขนุน
เลือกได้เลยนะคะ ร้อยเก้าสิบค่ะไหว้เสร็จลากลับไปทานได้นะคะ
ครับ
เป็นยาค่ะแก้โรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
ขอพรเสร็จลาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอธูปหมดนะคะ
ครับผม
บอกกล่าวท่านว่าลากลับไปทานเป็นยานะ ทานแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ จุดธูปข้างล่างก่อนนะคะไหว้พระก่อนพระเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปถวายคุณแม่ข้างบนค่ะ ขอให้พระขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ซื้อนะครับ เป็นชุดนะครับ ที่อยู่ที่วัดนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ และขนุนนะครับ
ไปไหน
เป็นขนุนหนุนนำนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ ก็ แนะนำไหว้ตามจุดนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นศาลาคุณแม่บุญเรือนแตงบุญเติมนะครับ เนี่ยครับก็จะมีนะครับสถานที่นะครับเป็นกล้วยนะครับที่ แจกฟรี แจกฟรีนะครับสำหรับลูกศิษย์นะครับ ห้ามนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับก็คือเป็นกล้วย ต่างนะครับจุดแรกนะครับจุดแรกเราจะมาจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งมา จุดธูปนะครับจุดธูป ข้างล่างนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ ของศาลานะคุณแม่บุญเรือนนะครับ ตอนเราไปเมื่อกี้นะครับ ผู้คนยังไม่เยอะนะครับ พอเราไหว้เสร็จนะครับ เยอะมากนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปจุดที่สองกันนะครับ ไปจุดที่สอง จุดที่สองเป็นอยู่ ชั้นบนนะครับ จุดที่สองนะครับนี่ก็จะมีนะครับ มีสอบถามนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเชิญ ด้านหน้าศาลานะครับเป็นด้านล่างนะครับนี่ก็มี พอเราเข้ามานะครับ มาก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันนะครับ
กราบไหว้เสร็จแล้วให้วางของเรานะคะ ขอท่านลงจากตู้บูชา ถ้าไม่นำกลับบ้าน ให้เอาของใส่เข่งไว้แจกเป็นทาน
เดี๋ยวก่อนกลับนะครับเราขอน้ำพระพุทธมนต์นะครับ จิบได้ท่านละหนึ่งขวดนะครับ ท่านละหนึ่งขวดนะครับ
นะคะ
นี่ก็เป็น
ถ้าวางข้างล่างก็ไม่ต่างกับโยนภาระไว้เหมือนเดิม นะคะเราเอาไปแจกชาวบ้านนะคะ
นะครับ
ตรงนี้ข้างบนก็เอาลงไปแจกให้
เขาจะบอกว่าห้าม ส่งน้ำนะครับ
เออ ทำไม ให้เอากลับบ้าน
เป็นรูปเหมือนนะครับของคุณแม่บุญเรือนนะครับ
สบายไม่ทันค่ะ โอ้เธอก็บอกว่ามาจากศาลาคุณแม่บุญเรือนนะไม่มีใครปฏิเสธเลยไปเลย ลูกศิษย์ลูกหาไม่เคยปฏิเสธ ก็คือเป็นมงคลเราได้บุญคนที่เข้ามาไม่ถึงนั่นแหละ ทำไมให้นำกลับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมายที่มายังไม่ถึงอยากจะมาก็เชิญค่ะ เรามาแล้วเอาไปให้เลยค่ะ
อันนี้นะครับก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลนะครับ
เราจัดไว้ให้ด้านหน้าแต่ด้านล่างทำไมเราต้องจัดมุมให้คน คุณจะได้ไม่ต้องติดกัน
อ๋อนี่ศิลาน้ำนะ
นะคะ
อันนี้เป็นศิลาน้ำที่พุทธาภิเษกเสร็จใช่ไหมครับ
ไม่ใช่จ้ะอันนี้เป็นของคุณแม่จ้ะ
อ๋อคุณแม่นะ
อันนี้ อันนี้ยังบ่ได้
ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ หน้าคุณแม่ถ่ายนะครับ เพื่อเป็นเผยแพร่บารมีนะครับสำหรับ พี เอฟ ซี นะครับที่ไม่ได้มานะครับ
ฝากนะคะ
ครับ
ท่านซื้อมาจากร้านไหนเอาไปคืนร้านนั้นเลยค่ะถ้าไม่คืนร้านให้วางไว้หน้าห้องพระแม่กวนอิมนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะได้ลงนะครับลงไป สถานที่ข้างล่างนะครับได้เดินไปไหว้พระนะครับที่พระอุโบสถนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่บนศาลาชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่อื่นกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่ผมเดินออกมาจากด้านบนศาลานะครับเพราะว่า ผู้มีจิตศรัทธานะครับเยอะเลยจะจะเสียงไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลงมาข้างล่างนะครับ
ห้าใบนะ
หลังจากเราลงมานะครับ ก็จะมีนะครับ ลอตเตอรี่นะครับให้เสี่ยงโชคนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็มาถ่ายนะครับตอนองค์หลวงปู่นะครับมาศิลานะครับ ศิลามาจอดรถตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศของ สถานที่นะครับพระอุโบสถนะครับลำดับสุดท้ายนะครับไปเลยครับ ตรงนี้นะครับป้ายนะครับป้ายประมวลภาพนะครับประมวลภาพพิธีอธิษฐานศิลาน้ำนะครับเป็นคลิปที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านะครับ ที่ผู้คนนะครับประชาชนพี่น้องนะครับ หลั่งไหลมาเยอะมากนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศของวันที่นะครับยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่เป็นวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานะครับที่หลวงปู่นะครับ ศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ ปู่ศิลาสิริจันโทที่ท่านมานะครับท่านมานะครับ อธิษฐานศิลาน้ำนะครับศิลาน้ำย้อนยุคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพนะครับภาพ ประมวลภาพนะครับ ประมวลภาพวัน นี่นะครับ ผู้คนเยอะมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเดินพาเดินไปชมพระอุโบสถนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ยัน สุดท้ายคลิปนะครับ ผมก็ได้พานะครับ ไปไหว้นะครับ ไปซื้อของสักการะนะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับ ที่บนศาลานะครับ ได้กล้วยนะครับ บูชากล้วยนะครับ จากกล้วยจากทางวัดนะครับ ทาง มาจำหน่ายนะครับ ตรงด้านด้านล่างนะครับ หลังจาก เราไปไหว้เสร็จนะครับ เราก็ขอลานะครับลากล้วยนะครับ ลากล้วยขนุนนะครับ เพื่อที่จะไปทานนะครับ เอากลับบ้านไปเป็นยานะครับ เป็นยา สุดท้ายก็มาไหว้นะครับ มาไหว้ มาไหว้พระขอพรที่พระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ สถานที่จอดรถก็เยอะครับ แต่ก็ รถก็เยอะนะครับ จอดรถก็ คันละยี่สิบบาทนะครับ เห็นทางวัดเขียนไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามา มาไหว้นะครับ ขอพรนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อให้ช่องบ่าวกิจคนโนนสังนะครับ ได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ